We're now down to three Raptor engines. We can see those chopsticks now in view.
Booster landing burn shutdown.
Megazilla has caught the booster.
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ไม่ใช่ภาพวิดีโอย้อนแต่อย่างใด แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และแน่นอนว่าเป็นความน่าตื่นเต้นครั้งใหม่ของการส่งยานอวกาศขึ้นสู่ท้องฟ้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ การทดสอบที่ผ่านมาคือการทดสอบเที่ยวบินรอบที่ห้าของยานสตาร์ชิปที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จทางวิศวกรรมอวกาศที่สำคัญของ SpaceX ครับ ในการพัฒนาเทคโนโลยีการนำยานอวกาศกลับมาใช้ซ้ำ โดยในครั้งนี้ยาน Super Heavy Booster ได้ลงจอดได้สำเร็จครับ โดยใช้แขนกลขนาดยักษ์เพื่อจับยานกลับมายังฐานปล่อย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ขณะที่ยาน Starship Upper Stage ได้ลงจอดในมหาสมุทรอินเดีย นับเป็นการก้าวข้ามความท้าทายด้านการนำจรวดกลับมาใช้ใหม่อย่างน่าทึ่ง และทำให้การเดินทางสู่อวกาศมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นในอนาคต การทดสอบในครั้งนี้ยังได้รับการชื่นชมโดยจาก นาซา และนักวิทยาศาสตร์หลากหลายฝ่าย ซึ่งต่างมองว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศ เพื่อนำไปสู่การสำรวจอวกาศในอนาคตอีกด้วยครับ โดยแน่นอนว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ อดีตในการสำรวจอวกาศของมนุษย์ ก็มีการส่งจรวดอวกาศเพื่อส่งยานขึ้นสู่วงโคจรของโลกเรา และคำนวณวิถีให้จรวดตกลงมาในมหาสมุทร ส่วนมากแล้วจรวดเหล่านี้จะไม่ถูกใช้ซ้ำ โดยปัจจัยหลายอย่างที่เรายังแก้ไขไม่ได้ แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายต่อหลายคน พยายามหาวิธีนำจรวดเหล่านี้กลับมาใช้ซ้ำ เหตุผลก็เพื่อลดต้นทุนการขนส่งยานอวกาศด้วยส่วนหนึ่ง แต่อีกปัญหามากมายก็เช่นกัน เช่นการไปสำรวจดาวต่างๆนอกโลก การที่เราสามารถนำจรวดกลับมาใช้ซ้ำ โดยไม่เกิดความเสียหาย คือสิ่งจำเป็นต่ออนาคตของมนุษย์มากๆครับ บริษัท SpaceX ของอีลอน มัสก์ ก็คืออีกหนึ่งบริษัทที่พยายามมากมายในการพยายามนำจรวดอวกาศที่ปล่อยขึ้นสู่วงโคจรกลับมาใช้ซ้ำ หรือกลับมาลงจอดบนฐานที่รอไว้สำหรับการลงจอด โดยในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ มีการทดลองโดยใช้จรวดต้นแบบ Starship เอส เอ็น สิบห้า ได้ปล่อยออกจากฐานยิงในเมืองโบคาซิคารัฐเท็กซัส ริมชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก และขึ้นไปถึงระดับความสูงประมาณ สิบ กิโลเมตรเหนือพื้นดิน ก่อนจะดิ่งหัวลงมาสู่พื้นโลกอีกครั้ง โดยการทดสอบในครั้งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมทางอากาศพลศาสตร์ก่อนจะค่อยๆลงจอดที่ฐานอย่างนุ่มนวลได้สำเร็จ ซึ่งแม้ว่าจะมีเปลวเพลิงลุกไหม้ที่บริเวณฐานของจรวด หลังจากที่เครื่องยนต์ดับลงแล้ว แต่ระบบการดับเพลิงอัตโนมัติก็ควบคุมไฟได้ในที่สุดครับ แต่ทุกความสำเร็จย่อมมีการลองผิดลองถูกครับคุณผู้ฟัง การที่วันนี้เราสามารถนำจรวดกลับมาลงจอดที่ฐานได้อย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างแลกมากับเวลา และความรู้ความสามารถ และการลองผิดลองถูกนับครั้งไม่ถ้วน SpaceX เองก็เคยประสบกับการทดลองจอดผิดพลาดหลายครั้งด้วยกัน ในระหว่างการพัฒนาจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ โดยเฉพาะในระยะแรกของการทดสอบจรวด Starship และ Falcon เก้า การลงจอดบางครั้งจบลงด้วยการระเบิด เนื่องจากปัญหาในระบบควบคุม ท่ามกลางสภาวะแรงกดดันสูงขณะลงจอด เช่น ปัญหาการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ หรือแรงกระแทกที่มากเกินไป และปัจจัยด้านอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม SpaceX ได้ปรับปรุงการออกแบบและการทดสอบอย่างต่อเนื่องครับ จนกระทั่งเขาสามารถที่จะลงจอดได้อย่างสำเร็จ และนำกลับมาใช้ซ้ำได้ในที่สุด และปรากฏเป็นภาพให้เราเห็นได้ทั่วโลกที่ผ่านมาครับ จากการทดลองมากมายนับไม่ถ้วนครับคุณผู้ฟัง คำถามที่เราพบบ่อยๆ ก็คือทำไปทำไม เราสูญเงินไปเท่าไหร่แล้ว แล้วมันคุ้มค่าหรือไม่ที่ต้องทำ ในที่นี้ดาวลูกเป็ดจะพูดในส่วนของแผนในอนาคต หลังจากที่เราทำสิ่งนี้นะครับ หลังจากที่เรามีเทคโนโลยีที่พร้อม และทะยานสู่อวกาศได้มากขึ้น โดยบริษัท SpaceX เนี่ยได้มีการวางแผนให้ยาน Starship เป็นยานอวกาศที่มีบทบาทสำคัญในอนาคตของการสำรวจอวกาศ โดยมีเป้าหมายให้นำมนุษย์กลับไปบนดวงจันทร์อีกครั้งในเร็วๆนี้ครับ หลังจากที่เราห่างหายจากการไปเหยียบดวงจันทร์มาหลายสิบปีนะครับ และยังต่อยอดไปถึงการสำรวจดาวอังคาร ยาวไปจนถึงโครงการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารอีกด้วยครับ ยาน Starship ถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกผู้โดยสารและสินค้าจำนวนมาก และสามารถเดินทางไกลในระบบสุริยะได้ อีกทั้งยังมีความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงในอวกาศอีกด้วย เพื่อทำให้การเดินทางนั้นไกลมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากภารกิจสำรวจอวกาศแล้ว ยังสามารถใช้สำหรับการเดินทางบนโลกได้อีกด้วยครับ หากเทคโนโลยีนั้นก้าวกระโดดเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าการคมนาคมบนโลกจะถูกเปลี่ยนแปลง เพื่อให้มนุษย์จะสามารถสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน SpaceX ยังวางแผนให้ยานนี้ช่วยในการสร้างอาณานิคมบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในอนาคตอีกด้วย ซึ่งมีการเตรียมแผนไว้ล่วงหน้าแล้วครับคุณผู้ฟัง ทาง SpaceX เองนะครับ ก็ได้มีการคาดการณ์ว่ายาน Starship น่าจะพร้อมสำหรับการออกไปสำรวจอวกาศได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยมีเป้าหมายใหญ่คือภารกิจนำมนุษย์กลับไปเหยียบบนดวงจันทร์ ผ่านโครงการ Artemis ของ NASA ซึ่งกำหนดไว้ในช่วงปลายทศวรรษ สองพันยี่สิบ ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีครับ ที่จะทำภารกิจให้สำเร็จตามกรอบเวลาที่ตั้งไว้ นอกจากนี้ SpaceX ยังมีแผนระยะยาวในการใช้ Starship สำหรับการส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคาร โดยอีลอน มัสก์ได้กล่าวถึงเป้าหมายการสำรวจดาวอังคารในช่วงปี สองพันสามสิบ โดยยาน Starship ของ SpaceX จะเป็นเครื่องมือสำคัญในภารกิจในครั้งนี้ เป้าหมายของอีลอน มัสก์คือการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารให้สำเร็จให้ได้ เพื่อให้มนุษย์สามารถอยู่อาศัยได้ในระยะยาว เรียกว่าการตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร ภารกิจนี้จะต้องอาศัยเทคโนโลยีการเดินทางระหว่างดาวที่มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากครับ รวมไปถึงการสนับสนุนด้านพลังงานและทรัพยากรที่ยั่งยืนอีกด้วย หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ทั้งหมด อีลอน มัสก์เชื่อว่าการตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารจะช่วยให้มนุษยชาติสามารถอยู่รอดในกรณีเกิดวิกฤตบนโลกขึ้นมาได้ ดาวอังคารจะกลายเป็นบ้านหลังที่สองของมนุษยชาติอย่างแน่นอน เพื่อรับประกันว่ามนุษย์จะมีถิ่นที่อยู่อาศัยใหม่นอกโลก อย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้จะต้องขึ้นอยู่กับการพัฒนาเทคโนโลยีและการทดสอบเพิ่มเติมอีกมากมายของเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ เนื่องจากในปัจจุบันถึงแม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีมากมาย แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการออกไปสำรวจอวกาศและตั้งถิ่นฐานได้ จึงเป็นงานหนักกับเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก ที่จะต้องหาวิธีการวิทยาการใหม่ๆ มาเสริมทัพให้มนุษย์ตัวเล็กๆในจักรวาลได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และทะยานสู่ห้วงอวกาศในอนาคตได้ในที่สุด